The Legend of Futian ตอนที่ สองพันสองร้อยสิบเจ็ด ต่อสู้กับทุกคนด้วยตัวเอง ผู้ฝึกตนคนอื่นๆมองไปทางเย่ฟู่เทียนเพื่อดูเถาวัลย์ที่ยื่นออกมาจากต้นไม้โบราณที่ล้อมรอบร่างของเหรินหวงเหล่านั้นที่อยู่ข้างหน้าเขาและไม่มีใครกล้าทำอะไรที่หุนหันพลันแล่น แม้ว่าคนที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเย่ฟู่เทียนจะไม่ได้มาจากกลุ่มเดียวกันแต่ก็ไม่มีใครกล้าทำอะไรที่อาจฆ่าคนอื่นได้ ทุกคนที่นี่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและการตายใดๆจะส่งผลให้เกิดปัญหามากมายเมื่อเกิดความบาดหมางกันแล้วไม่มีใครรู้ว่าผลที่ตามมาจะเป็นอย่างไรรอพวกเขาอยู่ เหรินหวงถูกปิดผนึกด้วยน้ำแข็ง สายตาของทุกคนจับจ้องมาที่เย่ฟู่เทียนอากาศเย็นที่เขาส่งออกไปนั้นไม่เหมือนกับเจตจำนงแห่งน้ำแข็งทั่วไปแต่ดูเหมือนพลังแห่งหยินมากกว่า อากาศหนาวจัดและอุณหภูมิติดลบพลังแห่งหยินได้ไหลออกมาจากเย่ฟู่เทียนและผ่านเถาวัลย์ของต้นไม้ซึ่งจากนั้นก็แพร่กระจายไปยังร่างของเหรินหวงที่อยู่ภายใต้การควบคุมของเขาผนึกพวกเขาทั้งหมดไว้ในน้ำแข็งแม้ว่าจะมีเจตจำนงที่ทรงพลังแต่ก็ไม่มีทางที่จะหลุดพ้นจากสิ่งนี้ได้ ผู้ฝึกตนหลายคนที่ออกจากการต่อสู้ก่อนหน้านี้ได้เข้ามาหาเย่ฟู่เทียนจากทุกทิศทุกทางและล้อมเขาไว้พวกเขาก้าวไปข้างหน้าและรัศมีที่น่าตกใจและพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็กดทับอย่างหนักในอากาศสายตาของพวกเขาเย็นเยือกเมื่อจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนและกล่าวว่าปล่อยพวกเขาไป เห็นได้ชัดว่าผู้ฝึกตนบางคนถูกผนึกด้วยน้ำแข็งอยู่ในกลุ่มของพวกเขา อย่างที่ข้าพูดไปก่อนหน้านี้ความบาดหมางทุกอย่างถูกสืบย้อนไปถึงคนคนเดียวเช่นเดียวกับที่นี่ทุกอย่างเป็นของเจ้านี่ไม่มีใครมาที่นี่คนเดียว ดังนั้นหากเจ้าต้องการรับสมบัติก็ไปหาคนที่เอาสมบัติไปเย่ฟู่เทียนกล่าวขณะที่เขามองย้อนกลับไปที่คนอื่นๆหลังจากที่เขาพูดจบกิ่งก้านก็คลายตัวและพลังแห่งหยินก็ลดลง ได้ยินเสียงระเบิดดังในทันทีหลังจากนั้นขณะที่เหรินหวงพยายามดิ้นรนออกจากสถานะแช่แข็งของพวกเขา ไม่เช่นนั้นครั้งหน้าข้าจะไม่ใจดีแบบนี้อีกเย่ฟู่เทียนกล่าวต่อ เหรินหวงที่ต่อสู้เพื่อออกจากสถานะแช่แข็งของพวกเขาสั่นเล็กน้อยเพราะความเย็นซึมเข้าสู่แขนขาและกระดูกของงอพวกเขาแม้กระทั่งซึมเข้าสู่จิตวิญญาณของพวกเขา เมื่อถูกผนึกในน้ำแข็งก่อนหน้านี้พวกเขารู้สึกราวกับว่าชีวิตและความคิดของพวกเขากำลังจะหยุดลงราวกับว่าพวกเขากำลังจะกลายเป็นศพจริงๆพลังแห่งหยินเป็นความเยือกเย็นอย่างแท้จริง ดังนั้นมันสามารถแช่แข็งและผนึกวิญญาณได้หากเย่ฟู่เทียนปล่อยให้พวกเขาไปสายเกินไปพวกเขาอาจได้รับความเสียหายที่ไม่สามารถแก้ไขได้ในเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของพวกเขา เจ้าคือเหรินหวงเพียงคนเดียวจริงๆที่สามารถมองเห็นร่างศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิเซินเจียผู้ยิ่งใหญ่ได้ฟังเสียงที่เชื่อถือได้ชายชราผู้ทรงพลังกำลังพูดขณะที่เขาจ้องไปที่เย่ฟู่เทียน ออร่าที่เขาเปล่งออกมานั้นช่างน่ากลัวและเขาเป็นระดับแปดขณะที่เขาจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนเขาสังเกตเห็นว่าเด็กคนนั้นมีผมสีเงินเต็มหัวมีแสงเป็นประกายรอบๆตัวอากาศของเทพปีศาจออกมาจากเขา ภาพลวงตาของเทพปีศาจนกยูงที่แขวนอยู่เหนือเขาเช่นเดียวกับปริมาณแสงศักดิ์สิทธิ์ที่ไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายของเขาอย่างเหลือเชื่อ เจตจำนงดังกล่าวถือได้ว่าอยู่ยงคงกระพันไม่ค่อยมีใครเห็นระดับเดียวกัน ยิ่งไปกว่านั้นเขายังสามารถเห็นพลังอันยิ่งใหญ่ที่แตกต่างกันอย่างน้อยสามอย่างที่เขาได้รับสืบทอดมามีพลังจากเทพปีศาจนกยูงพลังแห่งหยินและร่างกายที่น่าสะพรึงกลัวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ที่สร้างขึ้นจากการมองไปที่ จักรพรรดิเซินเจีย พลังทั้งหมดที่เขาได้สืบทอดมานี้ดูเหมือนจะทำให้เขากลายเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างมนุษย์และเขาก็น่ากลัวกว่าเหรินหวงเส้นทางสมบูรณ์อื่นๆอีกมาก ระหว่างการต่อสู้ช่วงสั้นๆก่อนหน้านี้ทุกคนสังเกตเห็นสิ่งนี้แล้วไม่ต้องสนใจผู้ฝึกตนระดับหกเส้นทางใหญ่ที่สมบูรณ์แม้แต่คนที่ระดับเจ็ดก็ไม่สามารถต้านทานการโจมตีที่เหมือนพายุของเขาได้ ร่างของเส้นทางอันยิ่งใหญ่นี้อยู่ยงคงกระพันกับผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกับเขาอย่างแน่นอนถ้าเขาเริ่มโจมตีจะไม่มีใครสามารถป้องกันตัวเองจากเขาได้ ผู้ฝึกตนระดับเจ็ดที่ทรงพลังมากที่ต่อสู้กับเย่ฟู่เทียนก่อนหน้านี้มีความก้าวร้าวมากอย่างไรก็ตามเขายังคงถูกส่งไปโดยการโจมตีที่รุนแรงของเย่ฟู่เทียนก่อนที่เย่ฟู่เทียนจะหันไปจัดการกับคนอื่นๆที่อยู่เบื้องหลังเขา ดูเหมือนว่าชายหนุ่มผมขาวคนนี้จะไม่เพียงแต่จะกลายเป็นคนพิเศษที่สุดในอาณาจักรสร้างชิงเท่านั้นถึงกระนั้นเขาอาจจะมีสถานที่ในหมู่บุคคลที่ดีที่สุดและเป็นตำนานที่สุดของทวีปศักดิ์สิทธิ์ ข้าอยากทราบถึงความเก่งกาจของเจ้าทันใดนั้นเหรินหวงวัยกลางคนระดับเจ็ดก้าวไปข้างหน้าและมองไปที่เย่ฟู่เทียนขณะที่เขายืนอยู่เหนือเขาเขาไม่ได้บอกว่าเขาอยากต่อสู้เพราะเฉินยี่แต่เขาบอกว่าเขาต้องการทราบความสามารถในการต่อสู้ที่แท้จริงของเย่ฟู่เทียน เขาต้องการรู้ว่าเหรินหวงที่ท้าทายตันกะที่ปรากฏขึ้นจากที่ไหนสักแห่งในอาณาจักรสร้างชิงนั้นทรงพลังเพียงใด ข้าก็อยากรู้เหมือนกันข้าต้องการทราบความกล้าหาญของผู้ฝึกตนซึ่งเป็นคนเดียวที่สามารถเข้าใจร่างกายศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิเซินเจียยังมีชายอีกคนหนึ่งก้าวไปข้างหน้าเขายังเป็นระดับเจ็ดที่น่ากลัวอีกด้วย ชายเถี่ยตาบอดและคนอื่นๆมาถึงที่ที่เย่ฟู่เทียนอยู่พวกเขามองดูเป็นผู้ฝึกตนที่ทรงพลังคนหนึ่งแล้วก้าวไปข้างหน้าอีกก้าวหนึ่งเหรินหวงที่ทรงพลังหลายคนต่างก็สนใจที่จะชกกับเย่ฟู่เทียน สำหรับผู้ฝึกตนจากกลุ่มอำนาจระดับสูงพวกเขาเป็นราชาและผู้นำของภูมิภาคที่พวกเขามาจากมาและมีคู่ต่อสู้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่สามารถเทียบได้กับพวกเขาในอำนาจ เส้นทางใหญ่เหรินหวงที่สมบูรณ์ระดับสูงจะถือว่าเป็นครีมของพืชผลในภูมิภาคใดก็ตามที่พวกเขามาจากตัวอย่างเช่นสี่บุคคลในตำนานจากอาณาจักรตงหัวหนิงหัวซ่งชานและคนอื่นๆล้วนอยู่ในระดับนี้ คนอย่างพวกเขายังต้องการประชันกับคนอื่นๆในระดับของพวกเขาด้วยเย่ฟู่เทียนสามารถถูกมองว่าเป็นคนที่อยู่ยงคงกระพันในภูมิภาคของเขาเช่นกันและเป็นเหรินหวงที่ทรงพลังที่สามารถต่อสู้กับผู้ที่มาจากภูมิภาคอื่นได้เช่นกัน บุคคลดังกล่าวหาได้ยากเขาเป็นอัจฉริยะอย่างแท้จริงในหมู่อัจฉริยะและจะเป็นคนที่จะทำให้ชื่อของทวีปศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ได้ยินในวงกว้างในอนาคตอันใกล้ ดังนั้นพวกเขาทั้งหมดจึงอยากไป แน่นอนว่าบางคนคิดว่าถ้าพวกเขาสามารถล้มเย่ฟู่เทียนลงได้ในเวลาเดียวกันนั่นจะดียิ่งขึ้น เย่ฟู่เทียนมองดูผู้คนรอบตัวทุกคนที่ก้าวไปข้างหน้าจะมีออร่าที่น่าสะพรึงกลัวอยู่รอบตัวพวกเขาพวกเขาทั้งหมดเป็นผู้ฝึกตนในระดับเดียวกับจงชาญในตอนนั้น ดังนั้นพวกเขาจึงถือได้ว่าเป็นคนที่เกือบจะอยู่ในจุดสูงสุดของโลกการฝึกฝน แน่นอนเย่ฟู่เทียนตอบขณะมองดูพวกเขาทั้งหมดถ้าระดับแปดไม่ต้องการต่อสู้พวกเจ้าที่เหลือสามารถลองร่วมกันได้แต่ถ้าพวกเจ้าทุกคนแพ้การต่อสู้มันก็จะเป็นเรื่องสิ้นสุดของวันนี้ พวกเขาทั้งหมดพูดไม่ออกหลังจากได้ยินสิ่งที่เย่ฟู่เทียนพูดเขาบอกว่าพวกเขาสามารถลองด้วยกัน ระดับแปดจะไม่พยายามอย่างแน่นอนหากเป็นการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอย่างแท้จริงระดับของเจ้าก็ไม่สำคัญแต่ถ้าเป็นเพียงการแข่งขันกระชับมิตรเพื่อชกและเข้าใจความสามารถที่แท้จริงของเย่ฟู่เทียนก็ไม่ถือว่าถูกจริยธรรมสำหรับคนที่สูงกว่าสองระดับที่จะเข้าร่วม ความแตกต่างระหว่างสองระดับจะทำให้มันไม่ยุติธรรมโดยทันทีแม้กระทั่งก่อนการต่อสู้และมันจะไม่ถือว่าเป็นการชกอีกต่อไป สำหรับระดับเจ็ดเย่ฟู่เทียนได้แสดงความกล้าหาญอันน่าเหลือเชื่อก่อนหน้านี้ด้วยการเอาชนะระดับเจ็ดอย่างเงียบๆก่อนหน้านี้ ดังนั้นพวกระดับเจ็ดทั้งหมดจึงอยากจะลองดู แต่เด็กหนุ่มคนนี้กำลังบอกให้ทุกคนพยายามด้วยกันคำพูดเหล่านั้นหยิ่งเกินไปเล็กน้อย บนท้องฟ้าอันสูงส่งหนึ่งในนั้นมีดวงตาสีดำเจิดจ้าและดูเหมือนจะมีรัศมีอันมืดมิดอยู่รอบตัวเขาเขาจ้องเขม็งไปที่เย่ฟู่เทียนและได้รวมตัวกับผู้ฝึกตนระดับเจ็ดคนอื่นๆจากมุมมองของเขาคุณค่าของเย่ฟู่เทียนไปไกลเกินกว่ามูลค่าของสมบัติที่เฉินยี่เอาไปด้วย ถ้าเขาสามารถโค่นเย่ฟู่เทียนและถอดพลังที่สืบทอดมาทั้งหมดของเขาออกได้มันคงมีค่ามากกว่าหนึ่งสมบัติที่เลวทรามต่ำช้า เมื่อคิดอย่างนั้นแววตาแปลกๆก็เปล่งประกายออกมาและตอนนี้เขาเริ่มรู้สึกตื่นเต้นเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้นก็ให้พวกเขาสู้กันผู้ฝึกตนระดับแปดบางคนก้าวถอยหลังเพื่อย้ายออกจากเวทีการต่อสู้เย่ฟู่เทียนก้าวไปข้างหน้าและยืนอยู่ในอวกาศที่เต็มไปด้วยดวงดาวอันกว้างใหญ่ต่อหน้าเขาผู้ฝึกตนที่ทรงพลังหลายคนได้ปลดปล่อยออร่าที่น่าสะพรึงกลัวซึ่งหนักอึ้งต่อเย่ฟู่เทียน ชายเถี่ยตาบอดและคนอื่นๆยืนอยู่ที่พื้นที่ด้านล่างและมองดูพื้นที่ต่อสู้อย่างระมัดระวังแม้ว่าผู้ฝึกตนคนอื่นๆจะอ้างว่าเป็นเพียงการซ้อมแต่พวกเขาก็ยังต้องระวังว่าจะมีใครคนหนึ่งเคลื่อนไหวถึงขั้นเสียชีวิต หัวใจของมนุษย์นั้นยากต่อการคาดเดาและสิ่งเหล่านี้เป็นผู้ฝึกตนจากกลุ่มอำนาจต่างๆดังนั้นจึงไม่มีใครรู้ว่าจริงๆแล้วอีกฝ่ายกำลังคิดอะไรอยู่ วุง ทันใดนั้นภาพลวงตาอันน่าสยดสยองและน่าเหลือเชื่อก็ปรากฏขึ้นเบื้องหลังหนึ่งในตระกูลเหรินหวงดวงตะวันอันรุ่งโรจน์ปรากฏขึ้นย้อมดวงดาวให้เป็นสีแดง พื้นที่อันกว้างใหญ่ดูเหมือนถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิงเป็นแสงศักดิ์สิทธิ์ของดวงอาทิตย์ที่ไร้ขอบเขตนั้นกลายเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์หลายเล่มของดวงอาทิตย์ ดวงตาของเขาได้เปลี่ยนเป็นดวงอาทิตย์และยิงเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสะพรึงกลัวออกไปด้วยความคิดเดียวแสงแดดศักดิ์สิทธิ์ก็ส่องลงมาและไฟศักดิ์สิทธิ์ของดวงอาทิตย์ก็เผาผลาญทุกสิ่งที่ขวางทางไปสู่ความกรอบเมื่อมันขู่ว่าจะกลืนกินร่างกายของเย่ฟู่เทียน ทุกคนสามารถสัมผัสได้ถึงคลื่นความร้อนที่รุนแรงในอากาศและทุกที่ที่แสงแดดศักดิ์สิทธิ์สัมผัสนั้นดูเหมือนจะลุกเป็นไฟเมื่อพวกเขาทั้งหมดกลายเป็นสีของเปลวไฟ ภาพลวงตาของเทพอสูรนกยูงที่อยู่เบื้องหลังเย่ฟู่เทียนทำให้เกิดแสงที่งดงามส่งลำแสงสายฟ้าปีศาจออกมาหลายลำซึ่งบรรจุพลังแห่งหยินมันปะทะกับดาบแห่งแสงอาทิตย์ศักดิ์เหล่านั้น ในทันทีนั้นการชนกันที่น่ากลัวก็ระเบิดขึ้นในอวกาศกองกำลังทั้งสองได้ชนกันท่ามกลางดวงดาวและด้านหนึ่งถูกทำลายและสลายไปดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งแสงอาทิตย์นับไม่ถ้วนไม่สามารถไปถึงเย่ฟู่เทียนได้เลย ผู้ฝึกตนที่ทรงพลังคนอื่นๆรู้สึกว่าดวงตาของพวกเขาหดตัวเล็กน้อยขณะที่พวกเขาจ้องไปที่เย่ฟู่เทียนร่างกายของพวกเขาก็ระเบิดด้วยพลังอันยิ่งใหญ่ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่และเริ่มสร้างการโจมตีอันน่าสะพรึงกลัว The Legend of Futian ตอนที่ สองพันสองร้อยสิบแปด ผู้ฝึกตนของสามอาณาจักรใหญ่ ผู้ฝึกตนจากระยะไกลจ้องมองไปยังสนามรบพวกเขาเห็นดาบฝนตะวันดาบเทพตะวันและตะวันอัศนีแสดงสองสีที่ต่างกันโดยสิ้นเชิงพวกเขางดงาม ในเวลาเดียวกันการโจมตีของคนอื่นๆก็มาถึงดาวปรากฏอยู่ในมือของบุคคลเหนือเขามียักษ์ปรากฏตัวเมื่อเขายื่นฝ่ามือขนาดใหญ่ไปข้างหน้าฝ่ามือของยักษ์บนท้องฟ้าก็จับที่ร่างของเย่ฟู่เทียนโดยตรงราวกับฝ่ามือที่เต็มไปด้วยดวงดาวขนาดยักษ์ดวงดาวโคจรอยู่ในฝ่ามือและความแข็งแกร่งที่นับไม่ถ้วนซ่อนอยู่ภายในความแข็งแกร่งที่สามารถทำลายล้างทุกสิ่งที่ขวางหน้า เย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นและมองดูมันเขาสัมผัสได้เพียงสวรรค์และโลกที่เปลี่ยนไปเขาได้เข้าสู่อาณาเขตของวงล้อศักดิ์สิทธิ์แห่งเส้นทางใหญ่ของศัตรูมันเหมือนเป็นมิติแห่งดวงดาวในมิติที่เต็มไปด้วยดวงดาวนี้ฝ่ามือดวงดาวขนาดยักษ์กระแทกเข้าหาเขามันจะทำลายล้างทุกอย่างมันผ่านพ้นไม่ได้ บูมออร่าที่ครอบงำไร้ขอบเขตออกมาจากร่างกายของเย่ฟู่เทียนเสียงระเบิดดังก้องไปทั่วท้องฟ้าก็เหมือนเสียงฟ้าร้องเขายกแขนขึ้นและศิลาดารานับไม่ถ้วนก็ปรากฏตัวขึ้นทุกที่ศิลาทุกอันมีจารึกโบราณอันน่าสะพรึงกลัวซึ่งเป็นพลังโจมตีสุดโต่งที่เขาเรียนรู้จากประตูจักรพรรดิข้าวฟ่างแห่งการปราบปรามโลก จากนั้นในขณะนั้นก็มีเสียงหึ่งหึ่งพายุอวกาศสีทองตัดผ่านท้องฟ้าราวกับว่าใบมีดบางและคมจำนวนนับไม่ถ้วนได้เฉือนท้องฟ้าออกเป็นชิ้นๆพวกเขาหันเข้าหาร่างกายของเย่ฟู่เทียนผู้ฝึกตนหลายคนโจมตีพร้อมกันคลื่นหลังจากคลื่นของการโจมตีทะเลงมาที่เขา แววตาของเย่ฟู่เทียนเกิดความหนาวเย็นในขณะที่การโจมตีพุ่งเข้ามาหาเขาเขากระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าร่างกายที่ไม่แข็งแรงของเขาทำให้ท้องฟ้าสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงราวกับว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์ แสงศักดิ์สิทธิ์ส่องออกมาจากร่างกายของเขาราวกับว่าร่างกายของมนุษย์ได้เปลี่ยนเป็นค่ายกลที่เต็มไปด้วยดวงดาวดวงดาวก็หมุนแสงศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ของอวกาศและแสงของเทพมารก็ฉายแสงจากพื้นผิวของร่างกายของเขาเช่นกัน ใบมีดสีทองอันน่าสะพรึงกลัวได้ผ่าผ่านท้องฟ้าและใกล้เข้ามาพวกเขาฟันเข้าหาร่างกายของเขาอย่างไรก็ตามรูนแสงอวกาศปรากฏขึ้นทุกคนประหลาดใจที่พบว่ามีประตูแห่งอวกาศหลายบานปรากฏขึ้นรอบๆเย่ฟู่เทียนพวกเขาหมุนรอบตัวเขาและสร้างพื้นที่ที่สมบูรณ์กลืนกินการโจมตีทั้งหมดที่มาถึงเขา ปังเกิดเสียงดังขึ้นในอากาศเย่ฟู่เทียนก้าวขึ้นไปบนท้องฟ้าในขณะที่ร่างกายของเขาพุ่งตรงไปยังทิศทางที่แน่นอนเป็นทิศทางของผู้อัญเชิญเทพดาราแห่งเทพสงครามดาราเคลื่อนขึ้นไปบนท้องฟ้าและยื่นมือไปทางเย่ฟู่เทียน ว้อง ร่างกายของเย่ฟู่เทียนเปลี่ยนเป็นสายฟ้าแสงศักดิ์สิทธิ์ของนกยูงระเบิดจากร่างกายของเขาขณะที่รวมเป็นหนึ่งเดียวหลอมรวมวิถีแห่งดาบเขาเป็นเหมือนดาบที่ทำลายไม่ได้เขาบินตรงข้ามท้องฟ้าเสียงดังก้องกังวานในอากาศร่างกายของเขาเคลื่อนตรงผ่านฝ่ามือดาวยักษ์ที่น่าสะพรึงกลัวจากนั้นเขาก็พุ่งเข้าไปในร่างของดาวยักษ์ทันใดนั้นลำแสงศักดิ์สิทธิ์อันน่าสะพรึงกลัวจำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกมาจากร่างของดาวยักษ์หลังจากนั้นร่างกายของมันก็แตกออกเป็นชิ้นๆแสงไม่หยุดหลังจากเจาะยักษ์หลังจากผ่านไปแล้วเย่ฟู่เทียนก็พุ่งเข้าหาผู้ฝึกตนต่อไปผู้ฝึกตนขยับร่างกายของเขากลับแต่แสงนั้นเร็วเกินไปทันใดนั้นมันก็มาถึงตรงหน้าเขาร่างยักษ์ที่ดูเหมือนเทพเจ้าโบราณปรากฏขึ้นข้างหลังเขาและกางแขนทั้งสองออกไปข้างหน้าเพื่อป้องกันการโจมตีขีองค์เย่ฟู่เทียน บูมร่างกายของเย่ฟู่เทียนเอื้อมถึงราวกับดาบกระแทกเข้าที่ฝ่ามือของคู่ต่อสู้ทั้งสองเสียงครวญครางดังขึ้นในอากาศรอยแตกปรากฏขึ้นบนฝ่ามือทั้งสองขณะที่พวกเขายังคงแตกร้าวและพังทลายเย่ฟู่เทียนผ่านรอยแตกเหล่านั้นโดยตรงจากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นและชี้ ร่างกายของบุคคลนั้นถูกเจาะทะลุและปลิวไปด้วยความป้วนเปี้ยนเขาไม่สามารถต้านทานการโจมตีระยะใกล้ของเย่ฟู่เทียน อย่างไรก็ตามในขณะนั้นร่างสีทองที่น่าสะพรึงกลัวก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้ามันกระแทกหมัดศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาที่เย่ฟู่เทียนแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นและเต็มท้องฟ้าเต็มไปด้วยดวงดาวพวกเขายังฝังศพของเย่ฟู่เทียนกำปั้นแต่ละอันนั้นใหญ่มากหมัดที่ฉายแสงสีทองเต็มท้องฟ้าพวกเขามาจากทุกทิศทุกทางไม่มีทางหนีรอดไปได้ เป็นการโจมตีที่โหดเหี้ยมอะไรเช่นนี้หลายคนตัวสั่นเมื่อมองดูตวนซองเล่าถึงกลุ่มที่มีอำนาจเหนือกว่าในฉากนี้เย่ฟู่เทียนยังรู้สึกถึงความคุ้นเคยย้อนกลับไปในตอนนั้นเขาถูกไล่ตามโดยผู้แข็งแกร่งที่น่าขันที่มีทักษะคล้ายคลึงกันเมื่อก่อนยังเป็นการต่อสู้ในอาณาจักรอันว่างเปล่ามันเป็นการต่อสู้ในอาณาจักรแห่งเงาเหรินหวงที่ทรงพลังแห่งภูเขาที่ว่างเปล่าผลักเขาไปที่ปาก เย่ฟู่เทียนเบิกตากว้างขณะที่หมัดสีทองพุ่งเข้าหาเขา บูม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 หมัดฟาดเข้าใส่ร่างกายของเย่ฟู่เทียนร่างเล็กๆของเขาถูกฝังโดยตรงภายใต้หมัดที่พลุกพล่านผู้ฝึกตนที่เฝ้าดูอยู่ไกลๆอดไม่ได้ที่จะรู้สึกใจสั่นเมื่อจ้องมองไปที่ใจกลางหมัดศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมด แสงสีทองจากหมัดศักดิ์สิทธิ์เปล่งประกายเจิดจ้าคลื่นแห่งกำปั้นพุ่งไปข้างหน้าเหรินหวงที่เอาแต่ใจสวมชุดสีทองปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้าเขามองลงไปที่เย่ฟู่เทียนด้านล่างเขาพลังแห่งเส้นทางอันยิ่งใหญ่จำนวนมหาศาลยังคงหลั่งไหลออกมาจากร่างกายของเขา ท่ามกลางกระแสหมัดศักดิ์สิทธิ์ทุกคนสามารถเห็นร่างเล็กๆอยู่ตรงกลางกางแขนและขาทั้งสองข้างเพื่อยึดหมัดศักดิ์สิทธิ์ขนาดยักษ์ไว้ร่างกายของเขาก็ถูกโจมตีเช่นกันอย่างไรก็ตามผู้ชมต่างตกใจเมื่อพบว่าดวงตาของเขาเย็นชาเขาเงยหน้าขึ้นมองไปยังผู้ฝึกตนบนท้องฟ้าเขาสบายดีจริงๆหลังจากนี้เขายังโอเคอยู่ไหม หัวใจของผู้คนเต้นเร็วขึ้นพวกเขามองไปที่ร่างยักษ์ที่สวยงามคลื่นกระแทกสีทองของหมัดศักดิ์สิทธิ์สามารถทำลายร่างกายของมนุษย์อย่างต่อเนื่องและทำลายล้างบุคคลได้อย่างสมบูรณ์แม้ว่าร่างกายของเย่ฟู่เทียนจะไม่มีใครเทียบได้แม้ว่าเขาจะรอดชีวิตมาได้เขาควรจะได้รับบาดเจ็บสาหัส อย่างไรก็ตามแม้ว่าหลังจากรับการโจมตีแล้วเขาก็ยังคงสบายดี ร่างกายของเขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ ดงดงราวกับว่าทุกคนได้ยินเสียงหัวใจเต้นแรงของเขาซึ่งทำให้หัวใจของทุกคนเต้นเป็นจังหวะด้วยเสียงของเขาเย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นความเย่อหยิ่งที่ละเลยทุกสิ่งทุกอย่างที่สามารถเห็นได้ในสายตาของเขาพลังแห่งหยินเริ่มเล็ดลอดออกมาจากร่างกายของเขาทันใดนั้นหมัดทองคำศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มถูกปกคลุมภายใต้ม่านน้ำแข็ง ในเวลาเดียวกันภาพลวงตาของพระเจ้าศูนย์นกยูงก็ก่อตัวขึ้นแสงศักดิ์สิทธิ์ที่น่ากลัวออกมาจากภายในร่างกายของเย่ฟู่เทียนทันใดนั้นแสงศักดิ์สิทธิ์อันเจิดจ้าอันเจิดจ้าก็ประทุออกมาและหมัดศักดิ์สิทธิ์ยักษ์เหล่านั้นก็ถูกเป่าเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไม่นานนักพวกเขาทั้งหมดก็ถูกกวาดทิ้งไปและไม่เหลืออะไรเลย ในขณะเดียวกันร่างของเย่ฟู่เทียนยังคงลอยอยู่บนท้องฟ้ารูม่านตาสีดำสนิทของเขาจ้องมองผู้ฝึกตนราวกับว่าเขาเป็นคนที่ไม่สามารถทำลายได้ราวกับว่าเขาไม่สามารถฆ่าหรือทำลายได้ ภายใต้ลมพายุที่พัดผ่านอวกาศเทพปีศาจนกยูงปลิวไสวเย่ฟู่เทียนมุ่งตรงไปยังผู้ฝึกภูเขาว่างบนท้องฟ้าเขาต้องการจ่ายเงินคืนก่อนหน้านี้ด้วย ดวงตาของผู้ฝึกตนแห่งภูเขาว่างเปล่าหดตัวลงเขาก้าวขึ้นไปบนท้องฟ้าจากนั้นด้านหลังเขาร่างเงาเทพเจ้าแห่งสงครามสีทองขนาดยักษ์ก็ปรากฏขึ้นจากนั้นเขาก็กางมือทั้งสองออกพร้อมกันหมัดศักดิ์สิทธิ์นับไม่ถ้วนเต็มท้องฟ้าและหมัดแต่ละอันพุ่งเข้าหาเย่ฟู่เทียนราวกับเป็นกระแสแห่งกำปั้นทองคำดวงอาทิตย์และท้องฟ้าถูกปิดกั้นอย่างสมบูรณ์ ว่อง ปีกสวรรค์อวกาศสีทองปราดขึ้นเหนือเย่ฟู่เทียนจากนั้นภาพที่น่ากลัวก็ปรากฏขึ้นเหนือท้องฟ้าแท้จริงแล้วมันเป็นภาพของผู้สังหารสวรรค์ร็อกทองคำดูเหมือนว่านกปัทภีโบราณขนาดยักษ์ที่มีปีกสีทองงอได้ปรากฏตัวขึ้นร่างกายของเย่ฟู่เทียนได้กลายเป็นนกปัทภีปีกทองขนาดยักษ์เขาบินข้ามท้องฟ้าและไถหมัดสีทองที่พุ่งพล่านทำลายพวกเขาเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยไปจนสุดทางจนกระทั่งเขาไปถึงคู่ต่อสู้ของเขา ผู้ฝึกตนภูเขาว่างเปล่าจริงๆแล้วยังคงสงบแม้ว่าเย่ฟู่เทียนจะมาถึงข้างหน้าเขาได้อย่างง่ายดายยักษ์สีทองที่อยู่ข้างหลังเขาปกคลุมร่างกายของเขาแขนของมันเคลื่อนไปข้างหน้าหมัดสองหมัดพุ่งออกไปทะลุท้องฟ้าไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาแข็งแกร่งแค่ไหนหมัดเดียวสามารถทำลายพื้นที่นับพันหรือหมื่นไมล์ได้ คำรามจากนั้นเสียงคำรามที่น่าตกใจก็ดังขึ้นในอากาศร่างกายของเย่ฟู่เทียนได้กลายเป็นวานรสงครามดาราร่างกายของมันใหญ่โตและเหวี่ยงหมัดทั้งสองไปข้างหน้าหมัดเหวี่ยงเหมือนดาวสองดวงที่ถูกยิงไปข้างหน้า ดังก้องเสียงทำลายล้างของการชนกันเต็มอากาศดวงดาวนับไม่ถ้วนพุ่งไปข้างหน้าและทำให้ร่างสีทองของศัตรูตัวสั่น ไม่ว่าจะเป็นนกปัทภีทองคำผู้สังหารสวรรค์หรือวานรสงครามดาราพวกเขาเป็นหนึ่งในเจ็ดเคล็ดวิชาอันศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเรียนรู้จากหมู่บ้านฝางเย่ฟู่เทียนฝึกฝนที่หมู่บ้านมาหลายปีเขาถึงระดับที่เขาสามารถใช้พวกเขาได้ตลอดเวลาความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับเคล็ดวิชาศักดิ์สิทธิ์นั้นลึกซึ้งมาก เมื่อทั้งสองชนกันร่างเงาก็ปรากฏขึ้นเหนือพวกเขาราวกับว่าพระเจ้าโบราณแห่งความมืดปรากฏเหนือพวกเขากระแสอากาศสีเทานับไม่ถ้วนหมุนมวนและไหลเข้าสู่ร่างกายของเย่ฟู่เทียนทุกสิ่งรอบตัวเขาถูกกลืนกินในทันทีสายลมสีเทาราวกับโซ่สีดำที่มัดเขาไว้และไหลเข้าสู่ร่างกายของเขาซึ่งทำให้เย่ฟู่เทียนรู้สึกถึงความแข็งแกร่งที่ระบายออกจากร่างกายของเขาจิตวิญญาณของเขาสั่นคลอน โซ่วิญญาณเย่ฟู่เทียนเงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไปข้างบนเขาเห็นดวงตาสีเข้มคู่หนึ่งนี้เป็นหนึ่งในผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งที่สุดของโลกมืดกระแสลมที่มืดมิดถูกดึงดูดเข้าหาเขาคือสายวิญญาณ ปังแขนทั้งสองของเขาสั่นเขาส่งผู้ฝึกตนภูเขาว่างบินหนีไปเย่ฟู่เทียนจ้องมองไปที่ผู้ฝึกตนด้วยสายตาที่เยือกเย็นและเข้มข้นโซ่วิญญาณเขาต้องการที่จะนำจิตวิญญาณของเขาไปขังไว้ ในการต่อสู้ครั้งนี้เขาเผชิญหน้ากับผู้ฝึกตนที่ทรงพลังจากสามอาณาจักรหลักเขตศักดิ์สิทธิ์ภูเขาที่ว่างเปล่าและโลกมืดทั้งหมดในเวลาเดียวกัน แน่นอนว่าหลังจากเห็นฉากนี้แล้วผู้ฝึกตนคนอื่นๆก็อดไม่ได้ที่จะหลับตาลงเล็กน้อยและจ้องไปที่ภาพที่น่าสยดสยองด้านบนดูเหมือนว่าภาพลวงตาของเทพเจ้าแห่งวิญญาณปรากฏขึ้นเหนือเย่ฟู่เทียนมันมีดวงตาสีเข้มคู่หนึ่งห่วงโซ่วิญญาณที่กำเนิดมาจากภาพลวงตาเหนือเทพแห่งวิญญาณล้อมรอบเย่ฟู่เทียนราวกับว่าต้องการดึงจิตวิญญาณของเย่ฟู่เทียนบนร่างของเย่ฟู่เทียนร่างลวงของบุคคลได้เริ่มปรากฏขึ้นแล้วจิตวิญญาณของเขาต้องการที่จะออกจากร่างกาย บุคคลนั้นไม่ได้มาเพื่อขุมทรัพย์เขามาหาเย่ฟู่เทียนอันที่จริงเย่ฟู่เทียนมีค่ามากกว่าสมบัตินั่นคือเหตุผลที่ผู้ฝึกตนจากโลกมืดเข้ามาแทรกแซง การต่อสู้การต่อสู้กับผู้ฝึกตนของสามอาณาจักรหลักการต่อสู้ครั้งนี้ก็เพียงพอแล้วที่จะช่วยให้เย่ฟู่เทียนโด่งดัง